สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ
ไปกับไปกับหมา
วันนี้ค่ะทุกคนนะคะ คุณยายผิวค่ะทุกคนจะพาหมูเฮานะคะ
มาอีกประมาณสี่ตัว เดินทางไปป่า
ไปหาเห็ดค่ะพี่น้องบ่ฮู้ว่าจะได้บ่นะคะ
ไม่ได้ชมผมไหม
นี่โอ้คนพาไปหาเห็ดมาสวยทีเด้อันนี้ค่ะพี่น้องนะคะสมาชิกของเฮาสีขานะคะ พี่น้องน้ำหนานะคะเฮากะชมวิวบรรยากาศข้างทางนะคะ
เขาให้ครับ
ทางป่าอ้อยแล้วก็ป่าข้าวนะคะ ทุกคนนะคะค่ะพี่น้องพอมาหอดป่าบัดนี้น้ำท่วมนะคะ พี่น้องค่ะต้องย่างขวมน้ำนะคะ
เปียกเบิด
พี่น้องเปียกเบิ
เปียกเบิดพี่น้อง
ดนะคะ พี่น้อง
เปียก
เอาย่างต่อค่ะ เสื้อก็เปียกส่งก็เปียกนะคะ
หอดป่าแล้วนะทุกคน
มาหอดป่าพี่น้องตกใจว่าสิไปหาไสนอพี่น้องค่ะน้ำมาท่วมป่าบัดนี้พี่ว่าไปหาไปเลยถาทำไมมีอยู่เพิ่นว่าพี่น้องเลยค่ะมาแล้วก็ได้เห็ดแดงนะคะ
น้ำคือตัวแม่มันคือมีน้ำ นี่เห็ดแดงนะทุกคนเห็ดแดง
ทุกคนนะคะเห็ดเขาเห็ดน้ำหมากนะคะ พี่น้องนี่ใส่ไปก่อนสองดอก มาพอเห็ดละโงกค่ะพี่น้องนะคะหมู่หนึ่งนะคะสามดอกเป็นแต่ดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้องนะคะ บาดพี่น้องเห็ดละโงกขาวนะคะมีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้องทั้งดอกจุ่มแล้วก็ดอกบานแต่ว่าไม่มีไข่มันนะคะ ทุกคนน่าจะ หน้าหนาวแล้วนะทุกคนปกติจะบ่มีเห็ดนะคะ แต่ว่ามารอบนี้ได้อยู่ค่ะพี่น้องนะคะพอได้กินนะคะ พี่น้องนี่มาอีกค่ะพี่น้องนะคะมื้อที่สองย่างหาเห็ดพี่น้องรอบๆบ่มีไข่มันนะคะ อืมยายผิวก็เอิ้นหาเอิ้นเบียเบียเบียพี่น้องเอ้ยอย่าแต่ข่อยลุกป่านะคะเพิ่นลืมบ่ว่าหนูเคยเป็นคนบ้านนี้นะคะ
ดอกนึงนี่
พี่น้องนี่ค่ะ ก็มาพ้ออีกหมู่ที่สองแต่ว่าอันนี้สิให้
นี่นี่โอ๊ยมันเลยนี่แล้วมันเหี่ยวนี่
ยายผิวนะคะพี่น้องค่ะ เป็นคนเก็บนะคะก็สิหากันพอพี่น้องยายผิวเราใส่เสื้อเขียวว่าสันหากันยากพี่น้องเอ้ยเนี่ยมือสันแนมหาเราอย่าเราหลงป่านะคะอย่าเราลุ่มนะคะแต่แนมหาเราแต่ว่าเราพายางหาที่อยู่ค่ะพี่น้องนะคะ
ยางมาผีมันบ่
นี่
กุ้งแน่ว่าถุงมัน
ก็ได้แกงน้อยแล้วนะทุกคนที่เรียกว่าจะท้อแล้วแหละทุกคน
นี่ นี่ดอกนี่ เท้านี่นี่
อย่างมันหายากอยู่ด้วยค่ะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง
เก็บมาเก็บนี่ให้พ่นดอกนึง
หน้าแล้งนะคะ ทุกคนนะคะหน้าแล้งมันก็จะเฮ็ดก็จะได้หน่อยนะคะ นี่ก็ได้เห็ดโพนนะคะเห็ดข้าวไข่หรือว่าบางบ้านเพิ่นเอิ้นข้าวไข่นะคะพี่น้องนะคะ
เก็บให้พ่นนี่แล้ว
นี่ยีผิวกับย่างมาพี่น้องเว้ยลายด้วยลายว่าแม่นงูเขียวอ้ายใส่เสือพี่น้องเอ้ย
เสือเขียวมาจะมาอยากไปงาน โอ้ย
ใส่เสือกันยาวแต่ว่าเราใส่สินเงือดไหนนะคะกระตาสีชมพูออกต้องนะคะได้เห็ดนางแหล่ค่ะพี่น้องนะคะไปพุ่นไปพุ่นแล้วบ่า
ว่านี่มันเหี่ยวบ่ เหี่ยวบ่ล่ะ เหี่ยวบ่ ได้อยู่ได้ ได้แล้วเฮ็ดพึ่ง
ได้เห็ดพึ่งค่ะพี่น้องนะคะเห็ดพึ่งจิกนะคะ
ดอกเขา เฮ็ดพึ่ง
ทุกคนนี่
เฮ็ดพึ่ง
หายากยากกับพี่น้องยามสิกินแต่ว่ามันแกงเสบนะคะ
เอาได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยไปเงี้ยเอาพี่น้อง
เอาว่าพอเห็ดพ่นกับพี่น้องมันออกบ่ได้นะคะ มันเกิดอยู่ในหูนะคะเขาเอาไม้นะคะ พี่น้องงัดเอานะคะ ทุกคนให้คุณยายผิวนะคะ พี่น้องนะคะพามาป่านะคะ พี่น้องนี่
นี่ดอกนึง
พุ่นนั่งอยู่ใกล้ๆก็เอิดเล่าค่ะพี่น้องแล้วหาเห็ดบ่พอนะคะเดี๋ยวจะเอิดเล่า
เฮ็ดอะไร
พอเห็ดข้าวแป้งค่ะพี่น้อง
นั่นเฮ็ดอะไรนั่นนั่น
วันนี้มาพอเห็ดอันเห็ดละโงกเหลืองดอกนึงค่ะพี่น้องแล้วก็พอเห็ดข้าวแป้งนะคะ
นั่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดหมกวะ
สี่ดอกนะคะแล้วก็ให้เราเก็บนะคะ พี่น้องเขาก็ซอยเราเก็บนะคะวันนี้สิความน้ำนะคะ พี่น้องน้ำมันท่วมป่าพุ่นหมาขวมไปกวนค่ะพี่น้องคุณยายผิวขวมบัดนี้มันสิลอยไปน้ำน้ำมันก็เลยต้องหยุดขีบแล้วก็จับเราไว้นะคะ พี่น้องนี่ขึ้นมาแล้ว
รักษารักษากับรักษาชีวิตเลย
นะคะ ได้เฮ็ดแล้วพี่น้อง คิดอยู่ว่าสิกลับเลยบ่นะว่าไว้เราเบิ่งอีกการมองนี้มองนี้แล้วว่านะคะ พี่น้องก็เลยได้หาอีกนะคะมาพอเฮ็ดโพนค่ะ พี่น้องนี่ อีกนะคะเฮ็ดไข่นั่นแหละค่ะ พี่น้องนะคะได้อีกหมู่นึงค่ะ พี่น้องได้ประมาณหาจูบนี่แหละพี่น้องนี่ค่ะ อาดพี่น้องงามหลายเก็บม่วนหลายค่ะ พี่น้องเพราะว่ามื้อนี้บ่ค่อยมีคนมาหานะคะ ก็ไปเรื่อยๆกับทุกคนนี่ก็มาพออีกนะคะข้างๆกันค่ะพี่น้องเฮ็ดโพนนะคะ นี่นี่อีกสองจุ่มหน่อยค่ะพี่น้องนะคะ ก็จะได้ดอกบานอีกดอกนึงนี่คือคนนี่มองนี่แหละนี่ นะคะ ช่วงนี้มันก็จะเป็นช่วงหน้าแล้งนะทุกคนมันมันจะเข้าหน้าหนาวเร็วนะคะเห็ดมะไก่จะหอมเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็จะมาเจอเห็ดละโงกอีก หมู่หนึ่งนะคะ ทุกคนที่ผิวเด็ดหาดอกคุณเด้อพี่น้องเห็นนี่สีหน้าพุ่น พุ่นพุ่นพี่น้องโอ้ยสะอ้อนหลายเก็บมวนหลายบ่อยากหอดกับเงินนะคะปาดพี่น้องงามครับ อืม บัดนี้พากันเก็บแล้วพี่น้องบัดนี้พากันกลับบ้านบัดนี้ได้พวกกินแล้วนะคะ ก็พากันกลับบ้านพี่น้องหิวน้ำไปหิวนะคะพุ่นยี่ผิวพญางลาดมาพี่น้องน้ำมันท่วมทางนะคะ เลยต้องเดินลัดป่าอ้อยมานะทุกคน
แต่ว่าให้ได้กินของ
<laughs> ห่อนก็ห่อนพี่น้องคะหน้าเหลเบิด
บ่ใส่แว่น ใส่แว่นมานำ
ปกติไปหาเห็ดมันบ่เคยใส่หมวกเทื่อนะคะ เพราะว่าน้ำมันเกาะนะคะ เอาพี่น้องนะคะ ทางกลับบ้านเฮา
เอาไม้มา
หลังจากนี้ก็จะไปแกงกินนะคะ ทุกคนนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามารับชมคลิปให้น้องเบียร์แล้วก็คุณยายผิวนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ ให้กำลังใจคุณยายด้วยนะคะ คุณยายกัด
เขามาเอา
ยางดีครับพี่น้องเอ้ยบ่บ่จม มีดันจมแล้วสิกลับมาได้ปวดขาปวดแอวพะนะ
แม่สองคนแล้วก็มาที่โต
พุ่น ล้างเฮ็ดเด้อล้างเฮ็ดพะนั้นหอนนี่ล้างเฮ็ดเด้อลูกล้างเฮ็ดแกงใส่ปลาทูเค็มพุ่นว่าพี่น้องนะคะ
ใครเนี่ยอยู่มันมานำ
นี่ค่ะพี่น้องก็ขออนุญาตพี่น้องนะคะจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ